มือหนึ่งได้มีดลงเฮือนเลวอยแกเดินไปซ้ายต้นแดงไงแล้วนั่งประนม
อืม โอ้
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับนี่ซุปเปอร์เงา Channel นะครับ
ผมมิสเตอร์เฉยครับ
ซุปเปอร์เฉย Channel
เออ ซาซาซาข่อยนะ
ครับ ครับ
ซาข่อยนะ
โอ้ Channel
เออ
ครับท่านผู้ฟังอยู่ที่ลูกเต้าเรืออยู่ที่ต่างประเทศ ประเทศหลายประเทศแบบก็มีอเมริกาไต้หวันฮ่องกงได้กับเกาหลีใต้เกาหลีเหนือนี่กับเวียดนามใต้เวียดนามเหนือนี่มีแต่พี่แต่น้องของมันเนี่ยเอาเผย
เออแม่นแม่นแม่น
เอาเฉยอันมีก็มีอันนี้เนี่ยอันเนี่ยสปป.ลาวหุ่น
เออ
เบิ่งซุมื้อเด้เพิ่นเบิ่งซุมื้อนี่เบิ่งเฮา
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ
เอ
ฟังกันก็ฮู้จักว่าเว้าหยัง
อนั่นตัวเพิ่น
บ่ได้แปลหยังยาก ก็คือพี่น้องทางสปป.ลาว โอ้ยอีแม่ อีแม่ข่อยอยู่ไหนน้อเนาะเออ
นั่นเนี่ยเอาคือว่า
เออ
เดี๋ยวนี้นั่น เว้าก็คล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่าเฮากับทางของเพิ่นเนี่ย
เออ เออ
สำบายดีของเขาสบายดีของเจ้าก็สำบายดีสินะ
เอ อก็ตามนั้นเท่านั้นเนาะ
สำบายดีเขาก็เขาแรงหัวสวนม่วนปาน
เพิ่นเว้าเอา ของจริงๆโม่เนาะเฮาว่าอู้เป็นโรคกระแสใจพิการเฮาว่าเนาะเฮาเพิ่นว่า โรคกันบักไข้หลัง <laughs> โอ้ย
เอาแต่เขาว่ากัน
เออแม่น
เป็นพัม เป็นพัมเนี่ย
เออ
ฝีนี่
เออ
ตะกี้เป็นพัมแต่แม่แค่โมอยู่เนี่ย
เออเออ
เป็นพัมมึงน่ะไปเอาข้วยเขาแรงแม่เขาลอกเอาเขาคอกกันนะ
เออ เออ เออเพิ่นเฮาว่าโรคไตเพิ่นว่าโรคบักไข้หลังเอ้า
โอ้
โอ้ยมันคือเว้าได้คักแท้คือ
เอา ตะกี้ขาไก่เคยไปเก็บกำลังเครียดพวกนี้มาแค่หลังไก่แซ่บไปเนี่ย
แม่น ตรงนั้นตัวเป็นตัวสิ่งที่ระบายความสะอาดบ่สะอาดภายในร่างกายของเฮา กินหยังเข้าไปปั๊บนี่ ผู้ตับผู้อันบักไข้หลังนี่ล่ะที่เป็น ผู้ที่มันจะได้ออกมาระบาย สิ่งโสโครกออกจากร่างกายเฮาเพิ่นว่า
มันเจ้ามัน มาได้ก็มองมันว่า
ฟังว่า
เจ้าจงไม่เศร้าก็เสี่ยงสร้างแต่จะมาไปหาดาวโลกนี่เมียจังเลย
แม่นแม่นอยู่
จะไปด่าคนอย่างเมียมึงด่าลูกเมียอย่าง
โอ้ยก็บ่ได้ด่าเขาค่อยว่า
คือว่าเขาขาตีกันแท้สนะ
นั่นล่ะ มันเป็นหยังจังบ่คิดบ่อ่านแหน่ ผู้ยั่วกายยั่ว
ร้าน
เอาไปว่าเลยเป็นเรื่องเป็นเล่าวกันเอาไปมุนอุ้ยปุ้ยโอ้ยเฮียนซ่านฐานที่เป็นหยังบ่เบิ่งบ่แย่ง มันเป็นตาเว้ากันได้อยู่เป็นหยังจังบ่เว้ากัน
เจ้าเป็น โอ้
เว้ยเว้ากัน
บ้านเจ้าโอ้ยแม่
โอ้ยเจ้าว่าเป็นไงมันบ่มันวุ่นวายจากหั่นเด้
ฮะ
เฮาผู้ข้างเคียงหรือว่าผู้อยู่อย่างนั้น มันก็ วุ่นวายไปนำกัน อยู่ซื่อๆ เอาไฟมาถิ่มใส่เฮียนเขาเบิ่งดูเอา
โอ้
อุ้ยปุ้ย ลูกเต้าเล่าหลานเขาอยู่แบบใด
เจ้า เอา
บ่บอกบ่เกา
อยู่บ้าน
คอยกะว่าโอ้ยสมโวกันนะ
โอ้
บ่ได้นี่
เจ้าเห็นกับตาเลยเจ้าเห็นกับตา
เห็นกับตาเลยเดี๋ยวนี้
เอาเจ้าคือว่าบอกเขายังเป็น
กะว่าสิบอกอยู่มันบอกบ่ได้บอกไปมันก็บ่ได้ยินเนาะ
บ้านนึงมีเดียวกันโอ้ยเจ้ากับผู้ใหญ่ผู้เจ้าคือบอกเขาแน่เลย
ก็จังว่าบอกอยู่ล่ะเฮ้ย
ไผก่อนเลยบอกกันอยู่นึกไผก่อนลบยังขากันไผก่อน
รัสเซียกับยูเครน มันเป็นอย่างบ่เบิ่งกัน เดือดร้อนมาฮอดมาห้องผู้ใดเอาเอ้ยลุงเอ๋ยป้าเอ๋ย
พอแล้วเขาว่ามันเพี้ยนโจบผิดกันเลยเนี่ย
ฮะ
เขาว่ามันบ้านโจบผิดกันเนี่ย
เอา
การว่ามีที่มาแน่แม่
โอ้ยกระจักละ
นี่เลยก็ขึ้นรถเลยบัดนี้
มันก็คือจังมันเป็นไปได้จังใดนี่แหละ
โอ้อันนี้เขาลบกันตั้งเขาเจ้าถอมันไก่เฮาอยู่
อันเมื่อวานเมื่อก่อนกันมันบ่น่าจะเกิดขึ้นเลย
อีหยังอีหยังอีบัด อีหยังอีบัด
เป็นอย่างบ่บอกว่าก้าวกันนะ
อีหยัง
สิเฮ็ดหยังก็ขึ้นมาก็ได้ บ่คิดว่ามันสิเป็นจังซั่นนะ
บ้านไหนล่ะ มึงสั่งไหน
อัน6 7นั่นแหม8 6 7มันออกมาได้จังได
เศร้า กลับมานั่นตัวเศร้าเลยกลับมานั่นตัวเนี่ยโอ้ยมันไม่เลี้ยงไปแล้วครับ เดี๋ยวคอยในคอยนี่ว่าท่านเลี้ยวดิ เจ้ายอมเพียงไกลตีว่าว่าท่านเลี้ยวดิ
บ่อย่าเฝ้า เฮาสิมาพ้อกันเดี๋ยวนี้
โอ้
ไปไสไปไสควรระวัง
ไม่เอาเล่าอย่างไร
แต่ว่าข่อยปลอดภัยเด้อ
ปลอดภัย
บ่ต้องถามข่อยดอกว่าเจ้าติดโควิดบ่
ฮะ
ต้องถาม
โอ้
ข่อยอยู่บ้านดอนกูตำบลสวัสดีพูนสุเปอร์เย้าอยู่บ้านดอนหัน
เออ
อำเภอฝางพี่ สบายใจ
ไม่ยัง
รุ่นข่อยบ่ติดโควิด
จบปฏิโควิด
สบายใจรถ
ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
แต่ว่าข่อยติดโควิด
เออ ไม่ยังโควิดบ้าน
ฮะ
ไม่ยังโควิด
เอากันแน่มันวินแล้วเนาะ
ไม่ยังโควิดน่ะ
เอาแน่มันวิน
ไม่ยังเอาเลยมัน
เอาเราเขา
โอ้ยปอบเอ้ยปอบคนเลยปอบคนเลย จะเรียกเราเขาไปตีจังไงเนี่ย
นี่แหละ โอ้ ว่าได้สัตว์ย่ำไหนวินย่ำนั่นไหม
โอ้เลย โควิดมาติด
บ่ยานบ่ติดบ่ยาน
มาติดโควิด
มาติดโควิดเถอะ สบายใจผู้ใดคบกับข่อยบ่ต้องห่วง
โอ้ ลมทับกองกี่ห้วยเนี่ยใคร
แล้ววันนี้ข่อยออกจากวงประถม
เออนี่
เรื่องมันนี่ข่อย
วงหมอถมออกออกลีเตียวเลย
ออกห้วยก็ว่าสิออกล่ะ
โอ้
พอเดี๋ยวนี้วงได้ก็บ่มักว่าสิเศร้าแล้วล่ะเรื่องวง
ว่า
แต่ว่า
เท่า ตัวโอ้เงียนแล้ว
เออ วงประถมก็
บ่เอาสิบ่มัก
บ่อยู่แล้วก็สิ บ่มัก
วงไหนรัตนศิลป์ก็บ่
วงรัตนศิลป์ก็บ่มัก
สิไปอยู่วงใดบ้านเจ้า
วงระเบียบก็บ่มัก
มักวงใดเจ้าสิไปอยู่วงใด
วงสาวน้อยก็บ่มักเว้ย ก็
ทองไม้มาลี
วงเสียงอีสานก็บ่มัก
ทองไม้มาลีก็บ่มักติ
บ่ข้อยมักวงเดียวนี่
ทองไม้ บ่
ว่าสิไปอยู่
วงเนี่ย วงหยังเป็นไป
วงเหล่า
หา
ฮะ
วงเรา
วงเหล่า
โอ้ยโอ้ยหาแต่ได้สแต็กตัวนี้ ว่าเป็นตู้เป็นตาในหน้าหนูนี่ไหม
ว่ากันไปพ่อหมู่อยู่ในวงนี่มันคือส่งทามวนแท้ว่าซั่นดอก
โอ้ย
ผมเห็นบักนึงมันมา
โอ้
หาวงนี่เนาะมื้อเช้าเนาะผมก็ย่างกายไปซื้อดอกว่ากันไปนั่งร่วมเขา
เขาว่าเด็ก
มันว่าสั่งแหม
สร้างหยังสร้างผู้ใด
น้ำแข็ง5 บาทมา
ยังอ่ะ
น้ำแข็ง5 บาท น้ำไม่แข็ง20มันว่า
นี่ยังบาดเนี่ย
โอ้บักนี่ว่า
บ่เข้าใจเลย
ข้าวเขามันคือสั่งดีแล้วดอก
ว่า ไม่ได้น้ำแข็ง
น้ำแข็งกับน้ำแข็งนั่นล่ะ5 บาท
น้ำบ่แข็งยังอ่ะ
น้ำบ่แข็ง เราขาว20มันสั่งอ่ะ
ไม่ยัง โอ้
อ้าว เอ้วงนี้เป็นตามาอยู่ว่าซั่นดอก สั่งหน่อยได้หน่อยสั่งหลายได้หลาย มันบ่คือวงอันว่าสิ นี่ต้องเบียร์ นี่ต้องไวน์
นั่น
นี่ต้องลิซี่ยังบ่ต้องว่านะ
ว่าเป็นภาษา ยัง
ภาษาง่ายๆเฮานี่ล่ะ น้ำแข็ง5 บาท
เคย
น้ำไม่แข็ง20มันว่า
เป็นนี่เป็นสร้างก้อยบ่ว่าสร้างก้อยตัวที่วัดย่างซ่า ย่างซ่าสองจานเท่าตัวนั้น
ก็แล้วแต่มันล่ะ
ย่างซ่าก็จังบ่ย่างซ่า
มีหยังซ่า
ก้อยน่ะเนาะ
ฮะ
ย่างซ่าก็ก้อยน่ะเนาะ ย่างพ่อยก้อยนี่
เอา คันย่างเฝ้านี่คือบ่แม่นก้อย
บ่แม่นก้อยเอาย่างซ่าเลยย่างซ่าหาสองจานเด้อ แล้วหลอกลวงเปี้ยๆนี่สองถ้วยเด้อคนเนี้ย
เดี๋ยว หลอกลวงเปี้ยๆหยัง
ต้มเปี้ยๆห่วยอ่ะ ต้มเปี้ยๆสองถ้วย
ห่วยมันสิได้สั่งใหม่ได้ก็สั่ง
โอ้ยวันนี้ก็ เราเมซี่เด้อกักนึงเด้อเราเมซี่อ่ะ
เอ๊ะเราเมซี่ แม่ง
เราขาวนี่ตัวเนาะ
โอ้สิได้เปลี่ยนใหม่บาดนี้สิเปลี่ยนใหม่ กันฮะโอ้ก็แสดงว่าวงนี้ขยาย ขยายอัน
เอาผักคูบงัวมาเนี่ยล่ะผักคูบงัวน่ะ
ฮะ
กับผักสิ้นน่ะเอามาเนี่ย
ผักงูงัว
คูบงัว
ผักคูบงัว
คูบ
คูบ
ผักคูบงัวน่ะผักหนอกกันเว้ย โอ้ยฮะ ว่าจะคูบ
โอ้ผักนี่ต้องเอาผักคูบงัว
ผักกูว่า
เออ
มากับย่างซ่าเนี่ยมันจะเข้ากัน บ้านเนี่ยผักซิดเนี่ยจากบ่ซิดไปเจ้า
ผักสิ
ผักสลัดนั่นน่ะ ผักสลัด
ตายตายโอ้ยผมว่าได้กินหรอกเลย พอยไปสิว่าตั้งร้านขายแนวนี้อีกคันซุปเปอร์เหย้าเขา
โอ้ยบ่ได้เด้ค่อยๆเข้าไปยากไปเด้
ตาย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 
เอ้ยเอาบักเห็บมาเถอะบักเห็บมาเถอะกระโถนนึงบักเห็บอ่ะ
อุ้ยบักเห็บมันสิกลัวสิหาได้จากมัดจาก งัวจากข้วยไปเก็บบักเห็บบักหยังมัน
โอ้ยบ่แม่นซั่น
เท่า ฮะฮะ
บักเห็บกับน้ำแข็งนี่ล่ะบักเห็บนั่นน่ะ
คือว่า
โอ้ฝนตกเก็บบักเห็บลงมาบักเห็บน่ะฝนตกแห้งเนี่ยบักเห็บลงเด้อบัดนี้เด้อบักเห็บลงเด้อเด้อน่ะเป็น้ก้อนโคโลคีเรบ่
โอ ลูกเห็บ
ลูกเห็บบ้านเฮาว่าบักเห็บ
เอ อ อืม
ข้อยก็สั่งว่าบักเห็บมา2โลเด้อ <laughs> สองโถเด้อ
โอ้
บักเห็บอ่ะ
แบบกันสั่งแบบซุปเปอร์เหย้านี่ ฤดูกาลหนึ่งนี่โอ้ปีหนึ่ง มันกลัวสิได้กินเนาะ
โอ้โห
กลัวสิพอหรือพออยู่ฤดูร้อน จังสิมีบักเห็บตก
โอ้คุณบักเห็บหมดแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่า แม่เขาถามมาอีกเนี่ยแม่งเลยพ่อแง่บักเห็บอ่ะ
เออ
ว่ากระน้ำแข็งน่ะล่ะกระน้ำแข็งน่ะล่ะบักเห็บมันน่ะ
เออเออเออ
บักเห็บมันคือกระน้ำแข็ง
อ่า
มันก้อนคือกันสะดอก
อืม
โอ้เขาใจแล้วกันนะ ไอ้ละว่า
ป่านนี้ยังได้กิน
ยังได้กิน
แต่ว่าก็ดีอยู่เลยเนาะอันบอกไปสิ่งที่เขาบ่ฮู้นำเฮา แต่ว่าแถวกลัวสิได้มาถึงเฮานี่เฮาเลยได้พักผ่อนหน่อย
ของข่อยเด้อ เด้อ เพลงข่อย
อืม
ไม่
โอ้
เดี๋ยวที่ลองจะฟังเท่านั้น
มาไหม ขอนะขอนะ
ผู้อื่นบ่ฟังก็สร้าง
ขอนะ โอ้
ลุงทองแกอยู่บ้านน้องกระบวย แกชอบเล่นหวยลูกและเมียห้ามก็ไม่ฟัง เงินแกหาได้เอาไปแทงว่าเอาให้จัง
ถูก
ไม่เห็นถูกเลยสักครั้งแต่แกก็ยังขอที่งวดใหม่
อืมหนักเสียง
มือหนึ่งได้มีดลงเฮือนเลวอยแกเดินไปซ้ายต้นแดงใหญ่แล้วนั่งประนม
อืม โอ้โหก็แดง
จุดทูนแล้วจมจุดเทียนแล้วจม เอามีดขูดขอหวยเขาเบอร์เอาเทียนล้นแป้งท่าจนเจอ
เออ
นี่ไงเบอร์24แน่นอ
โอ้
น
งวดคนเห็นแล้ว
หาเงินไปซื้อ ไม่มีขายหมูขายไก่ออกแล้วห่างไกล 42มาเป็น74
โอ้ย นี่ละมอง
หวยทำแบบนี้ อีกทีกูยังไม่ไหว จังไหนสิเป็นสิตายกูต้องสบายถ้าถูกหวยรวยเบอร์
ฝันของคน
มีเสี่ยวมาบอกเลิกซาเลี้ยงหวยพูดเลย
อืมอืม
มึงอย่ามาช่วยกูกำลังนั่งเอาเลขเด่นพูดนี่
บ่เว้ย
เพลียเอนอนหลับ ไอ้เสี่ยวก็ย่องเข้ามา เขียนเลขบอก965 แกไปขายนามาซื้อเลยรวย
เออ โอ้ ยทุ่มละวันทุ่มละวัน
เป็นยังไง
เออ
ขาดสิรวยไม่อยากเด่น
เออ
นี่ว่าขาดทุกข์มันมีขาดมีพรทุกข์
เออ โอ้ย
นี่ละ
มันก็พูด
คน โอ้ย
บาดไปขายหน้าไปยังรวย
โอ้ยมัน บอกว่ากูเขียนบอกมึงก็บ่ฟังมันเถอะ
เออ
ไอ้เสี่ยวกูเขียนรอมึงซื้อมึงซื้ออย่างไรก็ได้แท้ขายหน้าซื้อนะยังก็สร้าง
เออเออ เออ
ที่มันเทียบกระดาษมาบอก
ถือบ่บาด
ไปเขียนบอกมันในสบายใจบอกเสี่ยวอยู่เนาะ
อืม
ไปเขียนบอกมันเนี่ยมันนั่งโดนแล้วเลยตัวมัน
อืม อืม
ไปเทวดาเลยให้บางนี้ไม่เขียนบอก965
ที่ขายไก่ซื้อ
โอ้ยแต่ที่บ่ถือจังแนวจังถือผมก็ถือบางเดียวบางเสี่ยวบอกนี่ห่วย
เออเออ เออกับว่าขายหน้าทุ่มเลย
นี่ในเนื้อเพลงบางสั้น
เลยโอ้โอ้ สาธุให้มันคือเนี่ยเพ่งซุปเปอร์เน่าเด้อ
ครับ บอกอันนี้ก่อน เพลงกันก่อนก่อนอันว่า
เออ โอ้ข่อย
ปั๊มไปลายอย่างก็ตั้งใจก็ย่องลองย่องถ่ายไปที่ได้กี่นะได้เป็น
โอ้ข่อย
วงซีเสื้อน้ำกันพูดหรอ
นั่นล่ะเขาก็จะให้คักเกิดเติบอยู่เด้
เอามาเลยเกี่ยวกันไหน
ว่า
มัน
เพลงนี้
เป็นตะพานบ่
มิตรพานบ่พานเส้นเสือในยุคนั้นมันก็หลายเนาะ
แต่ว่า มันเสือเช่นเสือ
คันมันซื้อมือนี่สิสบายเลยดอก
เอาวางเลย
เออ เจ้าก็เส้นเสือฟังนั่นเลยว่า
เอาเรื่องว่า
มันควรก็ย้อนเพลงข่อยโดยดังบ่ดังไปเลยหรือว่าเขาบ่ให้ออกย้อนหยังนี่เจ้าเบิ่งเลยเด้อ
ว่าเบิ่งว่า เอาอยู่ที่คอยที่เป็นเส้น
เพลง เพลงหม่องเก่าซื่อมัน
เอา
คันภาษาในยุคนั้นคือที่เก่าเวลาเดิมซะแล้ว
เอาว่า
คันมันภาษาสายันสัญญา พบกับเพลงพิธีเก่าเวลาเดิม
ว่า
เพลงอันนี้นี่เขาว่าเพลงภาษาสารเฮาหม่องเก่า
โอ้ เอา
แก้มไปลาย ไปสำบายแล้วบ่อีน้อง ลืมไอ้หนุ่มลูกสองบ้านอยู่ริมคลองเมืองสารคาม คลองอยู่เนาะ
ได้
เป็นจังใดลืมก่อนขี้ไทยแล้วบ่คนงาม
อืม
นี่ก็จวนจะเข้าเดือนสามข่าวเจ้าคนงามไม่เห็นมีมา
ของ
คือเนาะ
ของ
คนตรงตรง โอ้อนงสาวบ้านคอ ลืมเจ้าลืมแล้วบ่ ลืมหมากสมมอจิ้มแก้วปลาลา
ของ
ไปมิตรสิรีบ้านนกสิตีบินเข้าพนา
นี่เนี่ย
จากไผพาไปนอลา อายตามหาไม่เห็นแม้เงา
วักนี่ผ่านเลย
คองไงเนาะ
ผ่าน ต่อไป
ว่ามันได้อยู่เลย มองเก่า มองที่เฮาเคยเล่นบักต
ใจหีน่อย
อายเอาไหม
เออ
แน่ แม่ง
โอ้ย
ฮะ
นี่ละมองสิบพันน่ะนี่ละมองสิบพันน่ะ
คือว่ามันงามมาตลอดด้วย
โอ้มองเก่ามองที่เราเคยเรียนบางทีไอ้เอาไม่ เนี่ยเอา ไม่นะ
ไม่จะเป็นอย่างนั้น
เอาหมดโอ้ยอันนั้นมันเป็นอะไรเนี่ยนี่ออกอากาศซ้ำเลยนี่
เอามาสิมาฆ่าหมองนี้เลยนี่แม่
โอ้มองเก่ามองที่เฮาเคยเรียนบางทีไอ้เอาไม่
ที่เฮาเคยเล่นบักตี อ้ายเอาไหม
แง่หูเขียดมันก็บ่คือเด้
ฮะ
ไอ้เอาไม้ แง่กบก็บ่คือเด้ ตีนี่มันต้องสระอีคือกันเนี่ยการแต่งเพลงอ่ะ
ที่
ก็เลยบางทีไอ้เอาไม้ แง่หูหนูก็บ่คือเด้
บ้า ว่ามันสิมาฆ่าซ้ำนี้
เอา
เอามันดีอยู่เลยมันจะไปนาน
เอาว่าเบิ่งว่าเบิ่งเอาของเจ้าว่ามึงเอาข่อยว่าบ่ได้แล้ว ว่าเบิ่ง พวกที่ยังเปลี่ยนไปแล้วเอาเจ้าที่ไปได้
มาสิมาฆ่าซ้ำนี้เพ่ง
เอามองเก่าเบิ่ง
มองเก่า มองที่เฮาเคยเล่นมักต
โอ้ยเป็นแน่นอน
ี อ้ายเอาไหม แน่สิตี
เอ้ย
น้องไปลิฮะแม่ง
ว่าไม่ใบแง่นั่น เนี่ยสิตี
เว้ย นอนเพ่งคนว่าเลยออกสักเว้ย
เอา
ก็มันซ้ำเจ้าที่เป็นเส้นเสื้อในยุคนั้นด้วยนี่แม่
ได้ ไอ้เอาไม่แน่สิตีนี่ได้
ฮะ
ไอ้เอาไม่แน่สิตีนี่ได้
แน่สิตีเด้อบ่เป็นแง่อันนั้นเด้อ
เออ ขอขึ้นมาที่ไปสั่นเนาะโอ้ยเอา
เว้ยขึ้นไปทั่วเนาะ
ว่า ต่อไป
อายเอาไหม แน่สิตี
เออ
น้องไปลีอยู่โพนกระเดา
ได้ เอา
ไปใส่นอลา กลับคืนมาบ้านเก่า
ดี
กลับมากินลาบเทาใส่ปนปูน้อยก้อยไข่มดแด
นี่
ง
แจ๋วเลย
สวดจำมั่มผิวก็ดำคิ้วกงกงหิวบักซองสาวก้าวข้ามทงคิดหอดอนง
นี่
จนมอยละแมง ไผสร้างสาวาอีสาวคำลาลืมอายคำแดง
เออ
ป่านชะนีน้อยดองแดง ถูกเจาะไข่แดงกินแล้วหรือยัง
อืม อืมจบเลยสิ
นี่ล่ะ มันออกว่าได้แบบใดมันออกว่าได้แบบใดเพ่งข่อย
โอ้ยมันคอยว่าเขาว่าสิตกบางเนี่ยเนาะวันเนี้ยยังก็คอยว่าที่ไม่แง่
ไอเอาไม่
ว่าที่ไม่แง่นั่นมันคันไม่มามันต้องมา
มองที่เราเคยเล่นบักกี้นี่
เออนะมันจะละเอียดเลยละเอียดมันจะมาแน่นอน
มันมาฆ่าซ้ำนี่ติ
เอ้ยก็คอยวาดไปเนาะ
โอ้ยฟังเพลงบ่จบมันก็บ่ฮู้จักมันก็ย้อนเพลงข่อยบ่ดัง
มันจังดังจริง
เฮ็ดจังไดอยากดัง
ลองใส่โอ่ง <laughs> ลองใส่โอ่งผู้เดียว
โอ้
ลองใส่โอ่งผู้เดียว
อันนี้ล่ะยังบ่ทันใส่ลายใส่อัน ดนตรีอยู่
พอท่านใส่เลยจริง
คัน คันสมมุติว่าถ้ามันผ่าน เดี๋ยวสิใส่ดนตรีใส่หยังให้พี่น้องได้ฟัง สำหรับเพลงนี้เนาะ
ว่า แม่เฒ่ากับลูกเขยคุยเสียเห็นไป
เออ
คุยเสียเลยไปบนบัน โอ
มาได้ล่ะ
้ยเจ้าปู่เจ้าย่าก็ได้เนาะตาปู่ตาก็ได้คุยเสียเดี๋ยวนี้นะ
อืม
คันค่อยเห็นนี่เนอะบอกกับลูกเขยว่า สิบูชาเท่านึง
อืม
บูชาเจ้าปู่เจ้าที่นี่
อืม
ออกมา เห็นตะคุย
อืม
ยืนลงซองชุดหนาตุ่มตะปูพอดี ป้าไหนแม่ ลูกเคยว่า เลย ได้เลยเห็นนั่นเที่ยนึง
อืม ห่วย
บ้านเนี่ย
ลูก เคยก็ไม่เท่า
เฮ็ดกันเที่ยนึงเฮ็ดตามบาตามบา
เฮ็ดบาไว้
บาไว้เที่ยนึง
คนในยุคนั้น
บ่ได้แล้วก็ที่ออกมาเถอะ
อืม
เมียเฒ่าเร็ว ที่
เออ
มันบอกสั่นเลยไม่ใช่ว่ามึงนั่นมึงมาว่าทีนึงเดียว
เออ
มึงว่าสามคนยังไม่ได้ ตอนที่เราเรียกเราพิพานะอาปูญาตายายมันเวลาพอดีแล้ว
อืม ค่อยว่าค่อยจางที่ว่าเอา แล้วเล็กๆน้อยๆ
เออ อืม
โดยเฉพาะอันอุ้ยเพิ่นอยากฟังหลายว่า
อืม
ไฟยาวกับไฟเฉยเล่นกันได้กี่เป็นไดน้อไดน้อนี่
อืมอืม
อยากฟังหลาย
เพิ่นว่าวันขึ้น
อยากจะเอาให้สองเท่าเนี่ยเอาของเก่าขึ้นมาเว้าแน่แต่
ค่อยค่อยไปเบิ่งคลิปไม่ไปเรื่อย
แต่สมัยอยู่บ้านพระใจ
เอาคลิปไม่จังต่อไปจังต่อไปเวลามันแล้วเด้
แม่นเลยฮะ
เวลามันแล้ว
เหมือนกับ
ครับวันขึ้นบ่รอดถ้าปีเดือนบ่รออยู่อายุเฮาก็มายืนหอดลอยถอยลงมาเรียกว่าแกมัจจุแลลำนาจาต้านอยู่สยาม
ครับ
หิพากันตั้งนาไปสู่สายสวรรค์ไปบำเพ็ญท่านศีลคูสุวรรณแรงเศร้าเพิ่นมาตื่นหงเศร้าตักบาตรอย่างหันในเด้อตอนกลางวันแตงเพี้ยนค่อยคำบุญสีน้ำสนองอยู่กุศลสู้อยู่ทรงแม่เอ้ยบุญกุศลทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์ซะแล้วแม่เอ้ยเอโออา
เออ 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 เอโออาโอครับ
ผมสุบัญญาครับ
ผมไม่เจอใช่ครับ
สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ